สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูร้านขายเครื่องเย็บปักถักร้อยนะคะ อยู่ที่ฮาวาย เขาก็มีเหมือนเราหมดทุกอย่าง ก็ทุกอย่างมันจะราคาแพงมาก แล้วร้านที่ขายที่ฮาวายก็จะมีแค่ 2-3 ร้านนะคะ ไม่เยอะเหมือนบ้านเรา แล้วอันนี้ร้านนี้เป็นคนเกาหลี เจ้าของเป็นคนเกาหลีนะคะ แล้วพวกนี้พวกกระดุมแปะอะไรทุกอย่างเนี่ย ดูราคาเลยนะคะ แพงมาก ถ้าตีเป็นเงินไทย ก็นี่เลยค่ะ ก็เอามาให้ดู กระดุมแปะห่วงอะไรทั้งหลาย ก็ดูราคาตามนั้นเลยค่ะ เราอยู่ที่นี่เราก็ใช้ราคาที่นี่ไปนะคะ แต่คิดถึงเมืองไทย ราคาที่เมืองไทยนะคะ ซิปก็แพงแพง แพงมาก มีทุกสี มีทุกอย่าง แต่ราคามันก็ไม่โอเคนะคะ พามาชมผ้าเขาก็จะมีหลากหลายนะคะ เพราะว่าฮาวายมันก็จะส่วนมากเป็นลายดอกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ